อ่าโอเค สวัสดีครับทุกคนครับ KruThan Farm by ครูธันพธรรมนะครับ วันนี้มา พามาดูคอกแพะนะครับ นี่ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ แต่ว่า มุงหลังคาแล้วแหละ เหลือตีแผ่นหลบตรงนี้นะครับ กันฝนเนาะ แต่ว่าก็เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ หลังคาเสร็จแล้วก็ ยังเหลือ ตีซองนะครับ ตีคอกให้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็แบ่งออกเป็นโซนๆอยู่นะครับ โซนไหนที่แพะอยู่ด้วยกันได้ก็คุณครูก็แบ่งนะครับ แบ่งให้เขาอยู่ด้วยกันเนาะ อ่านี่ก็รื้อออกแล้วครับ เริ่มเริ่มปูพื้น เป็นไม้ที่เราไปตัดนะครับ เลื่อยเองนะครับ ซื้อไม้เขาแล้วก็มาแปรรูปนะครับ จ้างช่างแปรนะครับ อันนี้เป็นชุดที่มาใหม่เนาะ ก็มีท้องโตแล้ว อันนี้แม่ของคุณโจนัสนะครับ ก็ได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ โจนัสด่างๆดิ นะครับ ก็คงจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ดูมาตรฐานขึ้นนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็คงจะแปรเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรื้อออก พวกนี้จะรื้อฝั่งนี้ครับ รื้อฝั่งนี้นี่ ฝั่งที่อยู่ทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปูพื้นใหม่นะครับ เพราะว่าพื้นไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ห่างกัน แต่วันนี้ก็ยังไม่ห่างนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้มาดูคุมเองอะเนาะ นะครับ ก็ยังเป็นเล็กๆ ยังติดทีอยู่ครับ ดังนั้นตีไปแล้วก็ต้องมาดูความรับผิดความสะอาดเองนะครับ เรื่องเซาะร่องเซาะอะไรเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณพ่ออยู่ก็คงจะ ดูเรื่องของความแน่นหนา มากขึ้นนะครับ ให้ตีให้ ให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่รื้อก็ได้มั้งเนี่ย นะครับ อาจจะไม่รื้อนะครับ เพราะนี้แข็งแรงแล้วนะครับ อาจจะรื้อคอกนู้นต่อนะครับ แล้วก็ข้างหลัง นะครับ อันนี้ก็จะรื้อออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตีไม้นะครับ ให้ให้แน่นหนาถาวรมากขึ้นนะครับ ส่วนอาหารการกินวันนี้ก็ยังเป็นพวกของผิวถั่ว นะครับ ข้าวโพดบดนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าแพงโกล่าแห้งนะครับ แต่คอกนี้คงไม่ได้เอาหญ้าขึ้น เพราะว่าวันนี้คุณครูลืมเอาหญ้ามานะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีหญ้าแห้งแล้วก็หญ้าสด หญ้าสดนิดหน่อยเหลือของเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวจะไป นะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะไป ตีหญ้าขึ้นฟูๆหน่อยแล้วก็ให้เขากินนะครับ ส่วนอาหารหลักก็คงกินหญ้าแห้งไปก่อนนะครับ เพราะวันนี้เลิกค่ำนิดนึงครับ แต่ด้วยของ อ่าไม้ที่เรารื้อแล้วก็สังกะสีที่เรารื้อมาจาก คอกหมู หลังบ้านนะครับ ไม่พอ นะครับ เลยใช้คอกที่มันเป็นของเดิมนะครับ ที่เป็นของเดิมเราก็ต่อไปนะครับ ไม่ก็ปรากฏว่ายังไม่พออีกนะครับ ก็ไปเอาสังกะสีจากที่บ้านสามแผ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฝั่งนี้นะครับนี่ๆตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เสร็จครับ ก็คงจะให้เสร็จเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวพามาดู โครงคร่าวๆกันก่อนดีกว่าเนาะ คือ ไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ทำทั้งหมดเลยเดี๋ยวคุณลงก่อนนะครับ ระวังนิดนึง โอ้ อ่าโอเคครับ อ่านี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นเสานะครับเสาติดตั้งอยู่ตรงนี้ ก็จะปูพื้นไปทั้งหมดตรงนี้ส่วนล็อกนี้ไม่ไม่ได้ล็อกนี้ไม่ได้ปูนะครับ เราจะเป็นเอาไว้ทางเดินไปให้อาหารหมู นะครับแล้วก็ จะปูแล้วก็ทำคอกฝั่งทางทางซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับทำคอกแล้วก็ทำรางให้อาหารให้นะครับทั้งหมดเลยส่วนตรงกลางนี้คุณครูจะไว้เอาไว้เดินนะครับ ไว้เดินให้อาหารดูพื้นที่กว้างๆให้ดูคล่องตัว นะครับเดินเดินง่ายๆหน่อยนะครับแล้วก็มีรางอาหารฝั่งนี้ทำประตูทำรางอาหารเข้าแล้วก็ เราคงมาทำที่ทำเองนะครับช่างก็คงจะต้องทำแค่หลังคานะครับแล้วก็ปูพื้นให้เท่านั้นเองส่วนทำคอกกั้นคอกกั้นระแนงแล้วก็ทำรางก็คงจะต้องมาทำกันเองนะครับทำคุณพ่อทำให้ นะครับวันหยุดวันว่างคุณครูก็คงได้มาช่วยนะครับคอกเราก็จะกว้างจาก จุดนี้นะครับยาวมาถึงนี่ ออกไปตรงนี้นิดหน่อยนะครับเนี่ยขอบนี้นะครับก็จะได้คอกที่ดูกว้างขวางแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นนะครับคุณครูมองมองภาพเป็นแบบนั้นนะครับให้เราบริหารจัดการเรื่องพื้นคอกได้ง่ายๆนะครับดูเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะครับดูสุขภาพได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดู การรางอาหารรางน้ำแบบง่ายๆไม่ต้องไปเดินยกไปให้ในคอกนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้ในคอกเขาก็จะขี้ใส่ อุจจาระใส่นะครับแล้วก็จะแยกเป็นคอกตัวผู้นะครับคอกแม่พันธุ์อาจจะแม่พันธุ์ที่เขาอยู่ด้วยกันได้สักสองตัวสามตัวแบ่งคอกไปข้างหลังจะกลายเป็นคอกคลอดอย่างนี้ครับ คือนั่นคือวางเป้าไว้แบบนั้นนะครับก็ทำเป็นคอกคลอดข้างหลังข้างหน้าก็จะเอออยู่ด้วยกันได้นะครับแล้วก็แยกคอกอ่าพ่อพันธุ์นะครับไปไว้อีกฝั่งนู้นฝั่งสุดท้ายนะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะไว้ด้านหน้าเลยพ่อพันธุ์นะครับไว้ข้างหน้านะครับต่อไปก็จะเป็นแม่พันธุ์อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราแพลนกันไว้อย่างนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอัปเดตเด็กๆหน่อยนะครับก็ น่าจะ วันที่แปดนะครับเด็กๆก็คงน่าจะผ่านรอบแต่แม่แม่สาวนะ อ่าแม่แม่ที่อ่าหย่านมน่ะ ท้องติดท้องกันหมดแล้วนะครับไม่กลับสัตว์สักตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีแม่นี้เองที่กลับสัตว์วันที่แปดถ้าไม่กลับสัตว์ก็แสดงว่าติดแล้วนะครับ อ่ามาดูเด็กขุนนะครับตัวผู้เหลือสองตัวนะครับคุณครูขายออกไปแล้วนะครับ ก็มาแจ้งราคานะครับเพราะว่าขายได้เท่าไหร่เนาะเผื่อสมาชิกท่านใดสนใจ นะครับอยากทราบรู้ว่าราคาแพะช่วงนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคุณครูก็จะมาอัปเดตให้ฟัง เขาพ่อค้าเขามารับซื้อเป็นน้ำหนักนะครับเป็นแบ่งช่วงน้ำหนัก ตั้งแต่ สิบแปดกิโลลงมาจะได้หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สิบเก้ากิโลขึ้นไปนะครับจะได้หนึ่งร้อยบาท นะครับ เอ้ยจะได้เก้าสิบห้าบาทนะครับก็ปรากฏว่าคุณครูมีตัวสองตัวที่สิบแปดโล ลงมาแล้วก็มีตัวหนึ่งตัวสีขาวเนาะ ตัวโตขึ้นนะครับตัวนั้นอ่ะสามสิบโล <laughs> นะครับน่าจะเท่ากับตัวนี้สามสิบกิโลนะครับก็จะได้แค่เก้าสิบบาทเท่านั้นเองเนาะเบ็ดเสร็จ สามตัวเมื่อวานขายไปได้ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน กว่าก็ถือว่าโอเคอ่ะเพราะว่าเราเองเราก็เป็นอะไรครับกินผิวถั่วกินกินหญ้าแล้วก็กินหญ้าสดอะไรเงี้ยเป็นหลักนะครับคงไม่มีอะไรมากสำหรับแพะนะครับอาหารก็ไม่ค่อยแพงมากเหมือนเหมือนเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นนะครับส่วนสาวๆฝั่งนี้ตั้งใจว่าจะแยกนะครับ แยกไปไว้ รวมสาวสามแล้วก็มีสามฝั่งนู้นนะครับแยกให้เขาอยู่ด้วยกันแยกออกนะครับ จะได้จัดการง่ายๆตอนนี้ยังไม่ได้ทำพยาธิให้เลยนะครับเด็กๆพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำพยาธิให้นะครับแล้วก็วิตามินให้หน่อยเพราะตอนนี้สี่เดือนแล้วนะครับ สี่เดือนนะครับสิ้นเดือนเมื่อกี้เต็มสี่เดือนแล้วก็กะว่าสักประมาณสิบ สิบเอ็ดเดือนก็คงจะปล่อยผสมนะครับ อ่ะโปรแกรมก็คล้ายๆกับแม่เขาเนี่ยทำถ่ายพยาธิให้ทำวิตามินให้นะครับเตรียมความพร้อมนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่านี่อีกจากมุมหนึ่งนะครับ อ่ามุมฝั่งนี้ที่ยังไม่เสร็จเนาะเห็นไหมฮะ ยังไม่เสร็จเลย ก็สั่งเหลืออีกสังกะสีสักประมาณสามแผ่นนะครับก็คงจะเสร็จสมบูรณ์ ก็เดี๋ยวให้เขาตี คุณครูจะให้เขาตีสีหน้าให้กันฝนสาดนะครับ กันสาดฝั่งนี้สักหน่อยนะครับ จ้างช่างเพิ่มมาอีกนะครับก็ถ้ามองนี้จะมุมเห็นว่าจะจะจะมองเห็นว่ามุมนี้เนี่ยนี่คือตรงนี้คุณครูจะเป็นทางเดินทั้งหมดเลย ทางเดินให้ง่ายๆกว้างๆนะครับอาจจะมีทำม้านั่งอะไรตรงนี้ด้วยนะครับให้เราดูเออเราสามารถมาอยู่ได้อยู่ดูแพะเวลาคลอดเวลาอะไรได้นะครับมันก็จะง่ายขึ้น คอกตรงนี้ไปหาตรงนี้ก็ประมาณสักสามเมตรนะคุณครูว่าก็น่าจะพอดีสำหรับแพะตัวผู้ที่สามารถเดินกว้างๆแบบนี้หน้ากว้างสามคูณสามแบบนี้ครับ ก็ให้กว้างๆหน่อยตัวผู้จะได้ไม่เครียดนะครับเราก็มีตะกร้อใส่หญ้าไว้ให้กินมีน้ำอยู่ด้านหน้าเลยรางอาหารอยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็กะไว้อย่างนั้นนะครับให้บริหารจัดการทำคอกให้ดูดีสักหน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเขาเน่ะเป็นตัวที่แบบชอบหวงอาหารนะครับชนตัวเมียอย่างเงี้ยเรารู้นิสัยเขาแล้วเราก็ควรจะแยกตัวเมียตอนเนี้ยตัวเมียทั้งหมดเนี่ยท้องหมดแล้วนะครับควรจะต้องแยกแล้วแหละเดี๋ยวกระทบกระทั่งกันเราจะเกิดการสูญเสียนะครับแล้วสาวๆพวกนี้ก็ใกล้จะเป็นเนี่ยสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็จะเป็นสัตว์แล้วเดี๋ยวจะเป็นผสมโดยอายุเร็วเกินไปนะครับจะทำให้แพะเราแคระแกลนนะครับ ดังนั้นเนี่ยอายุที่เหมาะๆจริงๆถ้าเราอยากเลี้ยงให้มันดูตัวใหญ่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็ช่างก็ให้อยู่ประมาณสักสิบเดือนขึ้นนะครับสิบเดือนขึ้นไปก็ค่อยผสมพันธุ์นะครับจะทำให้แพะเราไม่ชะงักแล้วก็โครงสร้างใหญ่ในท้องต่อไปจะเป็นแพะที่ตัวใหญ่มากอย่างคุณกระต่ายอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยแม่กระต่ายเนี่ยท้องตอนสิบเอ็ดเดือนนะครับเนี่ยแม่นี้นะท้องตอนสิบเอ็ดเดือนก็ท้องแรกที่เขาให้คุณครูเขาให้แฝดสามเลยเห็นไหมฮะ เนื่องด้วยจากว่าเขาสมบูรณ์พันธุ์ดีโครงสร้างใหญ่นะครับระยะอาการตกไข่ดีก็ผสมพันธุ์เข้าไปก็ได้แฝดสามก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็แพะสาวที่ให้ลูกแฝดสามนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาให้แฝดสามคือสองรอบแล้วรอบนี้เหมือนกันเนี่ยชุดนี้ครับนี่ลูกเขา เขาก็ให้แฝดสามนะครับแต่มีตัวเมียตัวหนึ่งตายระหว่างคลอดนะครับตายก่อนคลอดน่ะตายออกมาออกมาคลอดมาปุ๊บก็ตายแล้วนะครับก็ให้แฝดสามถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่นะคุณครูจะได้ ลูกนะครับจากแม่พันธุ์สี่แม่เนี่ยจะได้เด็กเด็กๆอ่ะสิบสองตัวเลยนะครับแต่พอดีเขาเขาเสียก่อนหนึ่งตัวเราเลยได้สิบเอ็ดตัวจากจากสี่แม่พันธุ์นะครับมีแฝดสี่หนึ่งตัวแฝดสามหนึ่งตัว แล้วก็แฝดสองแฝดสองนะครับได้สิบเอ็ดตัวพอดีนะครับได้ตัวเมียหก ตัวผู้ห้าครับตอนนี้ตัวผู้ขายออกไปแล้วนะครับเป็น เป็นรายได้ระหว่างทางในการเลี้ยงแม่พันธุ์และการเลี้ยงสายพันธุ์นะฮะเราจะได้เงินตัวผู้เนาะเพราะเนื่องจากว่าเราอย่างแม่พันธุ์เราเองก็เป็นเลือดที่ไม่ใช่ไม่ใช่โดยพ่อไม่ได้ผ่านพ่อร้อยนะฮะเป็นลูกผสมนะครับเราก็เลยอาอย่างตัวผู้แล้วก็ตัวนี้สวยแล้วก็เก็บไว้ตัวไม่สวยแล้วก็ชั่งกิโลขายไปนะครับมันก็เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารซื้อหัวอาหารซื้อผิวถั่วซื้อข้าวโพดมาเลี้ยงกับแม่ๆกับพี่ๆเขานะก็ถือว่าการเลี้ยงแพะก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับถึงแม้ราคาตอนนี้ช่วงโควิด จะราคาถูกนิดนึงเก้าสิบบาทหรือร้อยคุณครูมองว่าราคาก็ยัง สมน้ำสมเนื้อกับการแลกเนื้อด้วยหญ้านะครับแลกน้ำหนักด้วยหญ้านะสำหรับการเลี้ยงแพะครับก็ วันนี้ก็คุณครูก็เลยมาแบ่งปันนะครับก็อาจจะสำหรับเกษตรกรมือใหม่หรือใครที่สนใจเลี้ยงแพะก็ มาฟังคลิปนี้แล้วก็ ลองศึกษาดูครับเอาที่เราสะดวกว่าเราสามารถเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงแพะการบริหารจัดการพื้นที่แบบนี้คุณครูทำพื้นที่นิดเดียวเองนะฮะ แต่เรายกพื้นสูงทีนี้หนึ่งเรื่องของการจัดการนะครับ ทำพื้นคอกเล็กๆได้ไหมได้เหมือนกันครับแต่ว่า เรามองถึงอนาคตข้างหน้าเพราะว่าเรามีเป้าหมายเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ พัฒอาจจะใช้ถึงขั้นที่ว่าเออถ้าเกิดเรามี สินทรัพย์มากขึ้นเราก็อาจจะ ซื้อพ่อที่มีเลือดร้อยนะครับเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์เพราะตามที่เราไปศึกษาดูงานตามพื้นที่ต่างๆคุณครูก็มองเห็นเรื่องของความแตกต่างมากเลยนะครับ ลูกผสมกับลูกผ่านพ่อร้อยนะฮะ ลูกของเขาตัวโตมากอย่างเนี้ยสี่เดือนถ้าไปเทียบกับตัวเลือดร้อยนะครับ จนบึกมาก บุบบับนะครับน่าคือน่าอุ้มน่ากอดมากนะครับเราเห็นแล้วนะครับเรามองเราไปเห็นของจริงเราเลยอยากพัฒนาไปถึงจุดนั้นนะครับก็ ก็อยากฝากกับเกษตรกรนะครับใครที่สนใจเนาะให้เราเลือกให้มันเข้ากับบริบทให้เข้ากับเจ้าของสินะครับว่าเจ้าของมักเลี้ยงแบบใดเนาะโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับความคืบหน้าความการพัฒนาพันธุ์ของ KruThan Farm by ครูธันพธรรมนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับ คุณครูนะครับแล้วก็ใครที่อยากมีเพื่อนกับคุณครูนะครับฝากกดติดตามได้เดี๋ยวคุณครูก็จะกลับไปติดตามแล้วก็ไปเติมกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ใครที่ยังกำลัง พัฒนาตัวเองโดยการสร้างช่อง YouTube นะครับ แอดมาเป็นเพื่อนกันได้กับ KruThan Farm นะครับเดี๋ยวคุณครูจะกลับไปเติมกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับที่แอดมานะครับโอเคครับผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเจอกันอีกครั้งหน้าก็คงจะแบบคอกก็คงจะดูดีดูสมบูรณ์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับโอเคครับผมครับลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ